แม้การปฏิบัติธรรมในแนวใหม่ ของหลวงปู่เสากันตะสีโล จะได้รับความสงบเย็นและก้าวหน้าไปได้ด้วยดี แต่ก็ยังนับว่ามีอุปสรรคขวางกั้นอยู่มาก ทำให้ไม่มีความสะดวกเท่าที่ควร ทั้งนี้เพราะเป็นพระในสังกัดคนละนิกาย ถึงแม้อาชญาท่านเทวธรรมีจะยอมรับหลวงปู่ใหญ่เป็นลูกศิษย์ และให้การอบรมสั่งสอนอย่างเต็มที่ก็ตาม เนื่องจากสังกัดคนละนิกาย จึงไม่สามารถเข้าอุโบสถร่วมสังฆกรรมกันได้ นอกจากนี้ก็ไม่สามารถไปหยิบจับหรือแตะต้องของใช้ของฉันของท่านได้ ถ้าถูกต้องแล้วจะต้องประเคนถวายใหม่เหมือนกับฆราวาสทั่วไป อุปสรรคที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือ การพูดจาว่าร้ายและการขัดขวางจากพระในสังกัดนิกายเดิมของท่าน ที่บรรดาพระเหล่านั้นไม่เห็นด้วยกับการฉันหนเดียว หรือไม่เห็นด้วยกับการฉันในบาตร รวมทั้งการมือไวปากไวของพระเณรทั้งหลายที่เคยชินมาแต่เดิม ต้องมีการพลั้งเผลอบ่อยๆ เพราะขาดการสำรวมระวังอย่างจริงจัง ทำให้ต้องละเมิดวินัยของพระอยู่เสมอๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ไม่มีอะไรที่มาเป็นกรอบบังคับ ทำให้ความเกียจคร้านเข้ามาครอบงำ ไม่สามารถประกอบความเพียรอย่างเต็มที่ได้ พระที่ไม่เห็นด้วยต่างพากันเป็นปรปักษ์กับท่าน แทนที่จะพากันเป็นปรปักษ์ศัตรูคู่อาฆาตกับกิเลสที่อยู่ในใจของตน ซึ่งถือเป็นงานหลักของนักบวชในพระพุทธศาสนา ด้วยอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวง ในที่สุด หลวงปู่ใหญ่และพระเณรในวัดใต้ ทั้งหมดได้พร้อมใจกัน เข้าญัตติกรรมเป็นพระธรรมยุตกันทั้งวัด เป็นการบวชครั้งที่สอง ณ อุโบสถวัดศรีทอง หรือวัดศรีอุบลรัตนาราม โดยมีพระครูทาโชติปาโล เป็นพระอุปัชฌาย์และเจ้าอธิการศรีทาชยเสโน เป็นพระกรรมวาจาจารย์ ด้วยเหตุนี้วัดใต้จึงได้กลายเป็นวัดธรรมยุตนับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา เมื่อหลวงปู่ใหญ่เสากันตะสีโล และพระเณรในวัดใต้ ประกอบพิธีญัตติกรรมเป็นพระในสังกัดธรรมยุติกนิกายเรียบร้อยแล้ว ความกังวลใจที่เนื่องจากคำพูดกระทบกระเทียบเปรียบเปรยจากหมู่พวกในนิกายเดิมก็ลดลงไป สามารถปฏิบัติตามแนวทางธรรมยุทธ์ได้อย่างเต็มที่ ไม่ต้องคอยเกรงอกเกรงใจ หรือกล้ากล้ากลัวกลัวต่อไปอีก ในการประกอบความเพียรนนั้น หลวงปู่ใหญ่เสาและคณะ ต่างพากันเร่งรีบโดยไม่นิ่งนอนใจ เวลาที่ผ่านไปทุกขณะเป็นเวลาแห่งชีวิต คนเราจะตายในวินาทีใดก็ได้ ท่านจึงไม่ประมาท ตั้งตัวเป็นศัตรูคู่อาฆาตกับความเกียจคร้านโดยไม่เห็นแก่การนอน ไม่เห็นแก่ปากแก่ท้อง ไม่เห็นแก่ลาภสักการะและสิ่งสรรเสริญเยินยอต่างๆ เพราะสิ่งเหล่านี้มันเป็นน้ำแหลมคมที่ทิ่มแทงสรรพสัตว์ให้ได้รับความปวดแสบสาหัสสากรรจ์มานาน จนนับภพนับชาติไม่ถ้วน หลวงปู่ใหญ่ยึดมั่นในหลักธุดงควัตรสิบสาม โดยถือเป็นเกราะเพื่อป้องกันความหลง ความเผลอไผล ในการดำเนินบนเส้นทางแห่งศีล สมาธิ ปัญญา โดยมีการเดินจงกรม การทำสมาธิภาวนา เป็นพาหนะนำไปสู่หลักชัย คือมรรคผลนิพพาน แดนเกษมที่ชาวพุทธปรารถนาเป็นที่สุด ในประวัติ ไม่ว่าหลวงปู่ใหญ่จะไปที่ใดอยู่ที่ใด จิตใจท่านมิได้เหินห่างคลาดเคลื่อนไปจากความเพียร นับแต่ไปบิณฑบาต ปัดตาด กวาดลานวัดขัดกระโถน เย็บผ้าย้อมผ้า เดินไปเดินมาในวัดและนอกวัด ตลอดจนการขบฉัน ยืน เดิน นั่ง นอน ทุกอิริยาบถจะตั้งสติกำหนดอยู่กับความเพียรทุกขณะไม่ให้คลาดเคลื่อน ไม่ยอมให้อารมณ์ภายนอกมากระทบจิตใจให้วอกแวกแซ่สายไปตามอารมณ์นั้น หรือไม่ยอมให้จิตปรุงแต่งไปตามอารมณ์ จิตของท่านก็ได้รับความสงบเย็นเพิ่มขึ้นเป็นลำดับ หลวงปู่ใหญ่เสากันตะสีโล ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ที่พระครูวิเวกพุทธกิจ ตั้งแต่เมื่อใดไม่มีการบันทึกไว้ แต่เมื่อศึกษาประวัติและข้อวัดที่ท่านบำเพ็ญมาตลอดชีวิต จะเห็นได้ว่า หลวงปู่ใหญ่เสากันตะสีโล เป็นผู้ชอบความสงบอย่างแท้จริง ในบันทึกของหลวงพ่อโชติ อาภัคโค ได้กล่าวถึงอุปนิสัยของหลวงปู่ใหญ่เอาไว้ดังนี้ อุปนิสัยที่แท้จริงของพระอาจารย์เสา ท่านเป็นผู้สันโดษ ชอบความสงบ ไม่ระคนด้วยหมู่คณะ ไม่ชอบความฟุ้งเฟ้อเฮ่อเหิม ตลอดเวลาการบำเพ็ญสมณธรรม ถ้าที่ไหนมีความวุ่นวายจุ้นจ้าน ท่านก็จะปลีกตัวออกหนีทันที อุปนิสัยของท่านเช่นนี้ จะเห็นได้จากการเที่ยวเพื่อบำเพ็ญเพียร และเผยแผ่สัจธรรมของท่าน ท่านจะท่องเที่ยวไปในที่ต่างๆที่ห่างไกลผู้คน พอไปถึงสถานที่ที่สงบสงัดเหมาะสม ตั้งหลักลงที่ไหน ที่นั่นจะต้องกลายเป็นวัด เป็นสำนักปฏิบัติธรรมทันที สถานที่ที่ท่านเคยพักบำเพ็ญเพียรจึงเกิดเป็นวัดป่าเป็นร้อยๆแห่งในภาคอีสาน และทางฝั่งประเทศลาว แม้การเที่ยวไป แม้จะไปเป็นหมู่คณะ แต่จะเงียบสงบเหมือนกับไม่มีพระ ไม่มีคนในที่นั้นเลย ญาติโยมคนแก่คนเฒ่า ในสถานที่ต่างๆที่ท่านเคยจาริกผ่านไป เล่าให้ข้าพเจ้าฟังว่า เมื่อท่านเดินทางมาถึงที่พักปักกลด มีพระเณรติดตามท่านมามากทีเดียว กระทั่งพระธุดงค์จร ก็จะเที่ยวมากราบนมัสการฟังโอวาทจากท่านมิได้ขาด ทั้งๆที่มาเป็นจำนวนมากๆอย่างนั้น ก็ดูเหมือนว่าไม่มีพระอยู่เลย ในวัดเงียบสงัด ไม่มีการจับกลุ่มพูดคุย ไม่มีพระเณรเดินเพ่นพ่านให้เห็น ไม่มีการหยอกล้อ แม้เสียงกระแอมหรือเสียงไอก็ไม่มี ต่างองค์ต่างบำเพ็ญเพียรทางจิต นั่งสมาธิภาวนาหรือเดินจงกรม ในที่ของตนโดยไม่ได้ประมาท เมื่อเข้าไปภายในวัด จะเห็นเพียงพระอาจารย์กับศิษย์อุปถากของท่านเท่านั้น พระนอกนั้นจะเข้าหาที่สงัดวิเวก ตั้งหน้าบำเพ็ญเพียร ดูจิตดูใจของตน ไม่ได้มาชุมนุมพูดจากัน วัดทั้งวัดเหมือนกับเป็นวัดร้าง จะเห็นมีพระเณรก็ในเวลาเช้า ที่พระจะออกมาบิณฑบาต และรวมตัวกันฉันภัตตาหาร จะเห็นพระอีกครั้งก็ตอนเวลาเย็น พระจะออกมาปัดกวาดตาด ตักน้ำเข็นน้ำใส่โอ่งใส่ตุ่มทุกแห่ง ในเวลาที่พระมารวมกันเช่นนี้ จึงจะเห็นพระเณรมากันเต็มไปหมด แม้กระนั้นก็ตาม ท่านจะพูดกันเท่าที่จำเป็น และพูดเพียงเบาๆ พอได้ยินระหว่างคู่สนทนาเท่านั้น ทุกท่านทุกองค์ต่างพากันสำรวมปิดประตูทวารทั้งหมด นั่นก็คือหู ตา จมูก ลิ้น กายใจอย่างเต็มที่ ทำทุกอย่างด้วยความสงบเสงี่ยม ระวังกายระวังใจ ไม่ให้เผลอสติออกนอกกายนอกใจตน เป็นการปฏิบัติภาวนาทุกอิริยาบถ และทุกช่วงลมหายใจเข้าออก พระป่าท่านพยายามฝึกกันถึงขนาดนั้นจริงๆ เพราะท่านเห็นภัยในความเอิกกระเริกเฮฮาสาไถต่างๆ เพราะอย่างนี้เองพระธุดงคกรรมฐาน ท่านจึงพากันได้ดิบได้ดีในทางธรรม เป็นที่เคารพศรัทธาแก่หมู่ชนทั่วไป บรรดาพระลูกศิษย์ที่ติดตามปฏิบัติธรรมกับหลวงปู่ใหญ่ในสมัยนั้น ก็ได้แก่บูรพาจารย์สายธุดงคกรรมฐานในยุคต่อมานั่นเอง รวมถึงหลวงปู่มั่นภูริทัตโต หลวงปู่สิงห์ขันตยาคโม สืบมาจนถึงหลวงพ่อพุธฐานิโยเป็นต้น